ทำภาพใส่ชุดไทยด้วย Flow แถมไม่ติดโลโก้ด้วย ไปดูวิธีการทำกันเลย เข้า Google Chrome ก่อนเลย จากนั้นพิมพ์คำว่า Flow แล้วกดค้นหา จะเจอเว็บ Flow ให้คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเข้ามาในเว็บแล้ว ให้กดที่ Create with Flow จากนั้นคลิก New Project จากนั้นคลิก ตั้งค่า แล้วเลือกคำว่า สร้างรูปภาพ ให้กดเพิ่มรูปภาพใบหน้าของเรา เสร็จแล้วให้นำข้อความคำสั่งด้านล่างนี้ไปวางในช่องข้อความ ใครอยากได้ prompt เราแจก prompt ไว้ที่บ้านแดง แล้วกดส่งข้อความได้เลย รอ เอ ไอ สักครู่ เมื่อ เอ ไอ สร้างเสร็จแล้ว คลิกที่รูปจะมีไอคอนดาวน์โหลดขึ้นมา กดโหลดได้เลย ถ้าเพื่อนๆชอบภาพสไตล์นี้ แล้วอยากลองทำตามแต่ขี้เกียจพิมพ์เอง ข่าวดีค่ะ เราแปะ prompt ทั้งหมด พร้อม trick การคิดคำสั่งแบบละเอียด ไว้ให้เพื่อนๆสมาชิก YouTube Membership แล้วนะ เข้าไปก๊อปไปใช้กันได้เลย ใครยังไม่ได้สมัคร ลองกดดูรายละเอียดได้นะคะ ถือเป็นค่ากาแฟให้เราทำคลิปดีๆต่อไป สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ